ครับกราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้ก็ สิพาพี่น้องมาเบิ่งไก่ที่เลี้ยงไว้อยู่นานะพี่น้อง ว่าสิเป็นไก่ชน ไก่ลาดแล้วก็ ไก่ต่อพี่น้อง ก็มาเบิ่งกันเลยพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่ง อยู่นาพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ก็ไปเบิ่งไก่กันเลยพี่น้อง ว่า มีหลายปานใด ไก่แล้วก็งัวแหน่ ไก่ชนประมาณ สิประมาณ สามสี่เดือนนี่แหละพี่น้องตัวนี้ ประมาณสามเดือน ตัวนี้เป็นพ่อพันธุ์ประมาณสองปีกว่า ไก่บ่ค่อยได้จับมันก็สิแห่แหน่พี่น้อง กำลังหากินหญ้าดอกหญ้าหรือว่าหมากหญ้ามันกิน อยู่นาอยู่ไร่พี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศยาม ตอนนี้สิประมาณบ่ายบ่ายสามพี่น้อง ไก่ปล่อยไว้บ่ค่อยได้จับก็สิแห่แหน่พี่น้อง ต้นมะม่วง หิมพานต์พี่น้อง แล้วก็มันสำปะหลัง มันสำปะหลังก็บ่งามพี่น้อง มันเน่านำ บรรยากาศมื้อนี้ก็แดดพี่น้อง คือสิบ่มีฝนมื้อนี้ฝนก็คือสิใกล้เบิด เขาก็เหลืองนำล่ะ ถอกก็ถอกเบิดกูไร่แล้วพี่น้องเขาก็ดิ แต่ว่ายังเขียวอยู่หลาย เหลืองนำประมาณห้าหกไร่ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว นี่ไก่ชนพี่น้อง ไก่หนุ่ม ไก่หนุ่มพวงกำลังงาม กาไก่ต่อพี่น้อง เล้ามันเนาะพี่น้อง เล้าไก่ก็สิบ่ใหญ่ แต่สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะก็ มาถ่ายเบิ่ง บรรยากาศอยู่นาพี่น้อง ยามเดือนสิบ ถ่ายเบิ่งบรรยากาศอยู่นาเบิ่งไก่เบิ่ง ว่าเบิ่งไก่เบิ่งอันนี้ เขา ว่าพอเกี่ยวแล้วบ่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้อง ก็ ขอบขอบ ขอบคุณสำหรับผู้ที่เข้ามา รับชมอ่าฝาก กดไลค์กดติดตามให้ในเด้อครับ ก็สิขอกล่าวคำว่า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ